กใหญ่ๆนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมแพค่ะ อยู่นี่ก็ได้
คลิปนี้ก็เจอกับแม่ล้อมดาวเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ถ่ายคลิปนะคะ
ไหวไหมคะ
มีผัก
อยู่คนเดียวเว้ยที่แม่
หลายอย่างเลยจ้า ขายเข้าวัดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวยงาม โอ้มะม่วงลูกใหญ่จังเลย
อันนี้จักรพรรดินะคะ ลูกใหญ่ๆค่ะ
ลูกเขาขายยังไงคะ
โลละ60ค่ะ
อ๋อ
อันนี้กิมผงค่ะ
โอ้มะม่วงลูกใหญ่จังเลย
อันนี้จักรพรรดินะคะ ลูกใหญ่ๆค่ะ
ลูกเขาขายยังไงคะ
โลละ60ค่ะ
อ๋อ
อันนี้กิมผงค่ะ อ๋อโอเค ต้องขอบคุณ
นะคะเพื่อนลูกใหญ่ๆนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมแพค่ะ อยู่นี่ก็ได้
คลิปนี้ก็เจอกับแม่ล้อมดาวเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ถ่ายคลิปนะคะ
ไหวไหมคะ
มีผัก
อยู่คนเดียวเว้ยที่แม่
หลายอย่างเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า โอ้มะม่วงลูกใหญ่จังเลย
อันนี้จักรพรรดินะคะ ลูกใหญ่ๆค่ะ
ลูกเขาขายยังไงคะ
โลละ60ค่ะ
อ๋อ
อันนี้กิมผงค่ะ
นะคะ อันนี้ไปทั่วโลกเลยนะคะ มีให้ดู มีมะม่วงลูก ค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยงามเพื่อน ที่ข้างในวัดนะคะเพื่อนๆก็มีมะม่วงแม่ค้านี่ขายข้าววัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ต้องขอบคุณ
นะคะเพื่อนค่ะลูกใหญ่ๆนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมแพค่ะอยู่นี่ก็ได้
คลิปนี้ก็เจอกับแม่ล้อมดาวเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า
อ๋อ ต้องขอบคุณ
นะคะเพื่อนค่ะมากๆเลยผักนะคะ ผักนะคะ
อ๋อ ต้องขอบคุณ
นะคะเพื่อน ถ่ายคลิปนะคะ
ไหวไหมคะ
มีผัก
อยู่คนเดียวเว้ยที่แม่
หลายอย่างเลยจ้า
กองฟางจะชัดเลย
สวัสดีจ้า โลละ60เหรอ
ใช่ค่ะ
ลูกหนึ่งไม่ใช่โลหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกละโลค่ะ
อ๋อ
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ใช่ค่ะ
นะคะ
อ๋อ ต้องขอบคุณ
นะคะเพื่อน
ค่ะจ้า
ขายเข้าวัดนะคะเพื่อนๆขายเข้าวัดนะคะ ใครแวะมาก็มาอุดหนุนได้นะคะเพื่อนๆจ๋า
กองฟางจะชัดเลย
มากๆเลยผักนะคะ ผักนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงาม
เล็งอยู่เอาดีไม่เอาดี
นะคะ อันนี้ไปทั่วโลกเลยนะคะ มีให้ดูมีมะม่วงลูกมากๆเลยผักนะคะ ผักนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีมากเลย
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
แวะมาอุดหนุนได้นะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวกลับมาเลยจะมาอุดหนุนนะคะ
อะไรเท่าไหร่ถามเขาดิ
บอกแล้วไงมันลื่น ไปบอกอยู่แล้วมาบอก
นะคะ อันนี้ไปทั่วโลกเลยนะคะ มีให้ดูมีมะม่วงลูกขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีมากเลย
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
แวะมาอุดหนุนได้นะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวกลับมาเลยจะมาอุดหนุนนะคะ
บอกแล้วไงมันลื่น ไปบอกอยู่แล้วมาบอก
มากๆเลยผักนะคะ ผักนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะผักออร์แกนิกปลอดสารพิษค่ะ
ปลูกเองจ้า ผักออร์แกนิกนะคะเพื่อนๆศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ
ขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแวะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีมากเลย
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
แวะมาอุดหนุนได้นะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวกลับมาเลยจะมาอุดหนุนนะคะ
มีกุ้ง
กองฟางจะชัดเลย อะไรเท่าไหร่ถามเขาดิ
ปลูกเองจ้า
ค่ะ
ผักออร์แกนิกนะคะเพื่อนๆศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ
ขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแวะ
มากๆเลยผักนะคะ ผักนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงาม